มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีตอนเย็นๆจ้ะ เพื่อนๆจ้า มาทานอาหารกับพี่ตู่นะจ้าวันนี้ ไม่มีอย่างอื่นหรอก ตำแตงจ้ะ ไม่มีมะละกอ ก็ต้องตำแตง มีแตงอยู่สองลูก จริงๆ ถ้าตะมูกอู้อี้อู้อี้ เจียมละ อยากทานแบบส้มตำหรือว่าตำอะไรอย่างเงี้ย จะเสร็จแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม แซ่บๆ อร่อยอร่อยจ้า ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ถ้าใครเบื่อตำส้มตำหรือตำแตงอะไรก็ไม่ต้องดูนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็ขอบคุณมากๆจ้า นี่เป็นไง ใส่ปลาร้า มีสองลูกเนี่ยเห็นไหมพอดีเลย แต่มันเป็นแตงไม่มีน้ำอันเนี้ย ลูกมันอวบ ลูกมันแน่นๆ สองลูก คนเดียว พอเยอะแยะ 5 โมงครึ่งจ้ะตอนนี้ นี่ น่าทาน ใส่อะไรรู้เปล่า ใส่พริกแห้ง แล้วก็ใส่มะกอกนี่ ตำแตงต้องใส่มะกอกมันถึงจะอร่อยเพื่อนๆ มะกอกพี่ตู่หายไปไหนนี่ ชิ้นมะกอกเนี่ย ใส่สองลูก น่าทานไหม แซ่บแซ่บแซ่บ ต้องทำใส่พริกแห้งนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่มะกอก มีอะไรมากมายหรอก ผักก็มีกะหล่ำนี่แหละ ผักจิ้มผัก แตงเนาะ แค่นี้แหละ นี่ แคบหมูกรอบๆ เดี๋ยวชิมสิ เป็นยังไง อร่อย สุดยอดเลย ถ้าเราอยากนะเพื่อนๆ อือหือ แซ่บ ข้าวเหนียวไม่มีหรอกนะ รู้ไหมว่าจะทานกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ อย่าว่ากันนะ เป็นของกิน ของกินของอร่อยเราไม่ให้ กว่าจะของอย่างนี้ที่นี่ก็ไม่มีหรอก ต้องทำเอง นี่ เขียดทอดจ้ะ ตำแตง นี่ สุดท้ายละ หมดละ เรียบร้อย อือหือ ไหม ทานกับตำแตง หาทานไม่ได้แล้วจ้ะ ของดี ของดี อือหือ ไปละ เขียดมันกรอบจริงๆ ตำแตงจ้า ใส่บักกอก ใส่ปลาร้านัวๆ ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ ใครชอบก็มาทานกับพี่ตู่จ้ะ ไอ้เขียดโม่กรอบๆ โอ้ย แดดเดียว สุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีคลิปให้ดูแล้ว ดูซะเนี่ย <laughs> ของอร่อยอย่าว่ากันนะ ของแซ่บจ้ะ มาจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เลยจ้ะ มาโชว์เหมือนเดิม มาชวนเพื่อนๆทานตำแตงแซ่บๆด้วยกัน ถ้าใครทานไอ้เขียดโม่นี่ก็มาเลยจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า หมุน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  บายบาย